คุณนี่จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ จะให้ฉันเนี่ยนะไปปลอมตัวเป็นน้องสาวคุณ ฉันไม่ทำหรอกนะจะขายของหลบไปไป
งั้นร้านไก่ของเธอวันนี้ ฉันเหมาเอง แล้วก็ในบัตรเนี้ย มีเงินหนึ่งล้านบาท
ได้ดิแค่แสดงใช่ปะ
แต่ว่า สภาพเธอตอนเนี้ยไม่ค่อยเหมือนน้องสาวฉันสักเท่าไหร่นะ
เราจะทำไงอ่ะ ใกล้เสร็จยังคะ
อีกนิดนึงนะครับทนเจ็บอีกแป๊บนึง
เอาวะ เพื่อเงินล้านหนึ่ง ฉันจะต้องอดทนให้ได้ มาเลยค่ะ
ดีมาก แบบนี้ค่อยเหมือนน้องสาวฉันหน่อย แต่ว่า แค่นี้เนี่ยมันยังไม่พอนะ
ฮะ ยังไม่พออีกเหรอ อะไรอีกอ่ะ หู หมูทอดน่ากินมาก
นี่ น้องสาวฉันเนี่ยเขากินแต่ผักไม่ชอบกินเนื้อ
ถามจริง ก็ได้
นี่ ผิดอีกแล้วนะ น้องสาวฉันเนี่ยต้องไม่หลังค่อมแบบนี้ อืม ยืดหลังอึ๊บ หน้าเชิด
โอ๊ย ทำไมการเป็นน้องสาวคุณมันยากเย็นขนาดนี้เนี่ยฮะ
ฉันจ้างเธอมาเนี่ย ก็เพื่อให้เธอเหมือนน้องสาวฉันเป๊ะๆแล้วอีกอย่างเนี่ยพรุ่งนี้เธอก็ต้องไปพบคุณปู่กับฉัน ถ้าเธอทำให้คุณปู่ฉันมีความสุขได้เนี่ย ก็ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จไง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อืมไป
คุณปู่คะ โอ้ยคุณปู่คะ
เออ หลานปู่
ตายแล้วหนูไม่อยู่แค่แป๊บเดียวทำไมคุณปู่ป่วยได้ขนาดนี้คะ
โอ้ก็ปู่มันแก่แล้วนี่เมื่อเรี่ยวแรงมันก็ถดถอยเป็นเรื่องธรรมดา เออเบลปู่มีความสุขมากเลย ที่เธอพาแอร์เขากลับมาได้เนี่ย
ปู่ครับ ยายแอร์หายไปตั้งแต่เด็ก ใครจะไปรู้ครับว่าคนที่พามาเนี่ย ตัวจริงหรือตัวปลอมกันแน่ผมเกรงว่า อาจจะมีใคร เอามาแอบอ้างหรือเปล่าครับ
คุณปู่คะ
อะไรลูก
สงสัยพี่ชายใหญ่เขาคงไม่อยากต้อนรับหนูแล้วอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูจะขอกลับไปเป็นคนเล่ร่อนแล้วก็ไร้บ้านเหมือนเดิมได้ค่ะปู่
เออเออ
ไหนๆตอนนี้หนูก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่เขาแล้วอะ ไม่มีใครรักไม่มีใครดูแลหนูเลยสักคนนะ หนูเสียใจ
เอ้ยไม่ต้องเจ้าผา นี่นี่แหละหนูแอร์ตัวจริง ฉันจำได้ทั้งพฤติกรรมและการพูดจาเนี่ยเหมือนหลานรักของฉันเป๊ะเลยฉันมั่นใจ ต่อไปนะห้ามพูดแบบนี้เด็ดขาด
ครับปู่
หนูเออหนูเบล
ค่ะ
ในเมื่อเธอพาแอร์เขากลับมานะ เพราะฉะนั้น งานประชุมผู้ถือหุ้นอีกสามวันข้างหน้าเนี่ยปู่ก็ขอมอบหมายให้เธอช่วยจัดการดูแลด้วย
ค่ะ
อืม ไม่มีใครมาทำอะไรหลานเรานะ
งานของเราก็ จบแล้วเนาะ ฉันมีของมาให้อะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วฉันก็อยากขอบคุณสำหรับเรื่องนี้ที่เธอช่วยฉันนะ
เรื่องเล็กน้อยอ่ะไม่เป็นไรค่ะ
งั้นเราแยกกันตรงนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ คือ คุณให้ฉันช่วยเรื่องสำคัญของคุณตั้งขนาดเนี้ยแต่คุณให้ของฉันมาแค่เนี้ยนะ
นี่ เงินฉันก็ให้เธอไปแล้ว เธอจะเอาอะไรอีก อย่าโลภให้มันมากนะ
แค่กอดแค่เนี้ย คงไม่ถือกับเป็นการโลภมากใช่ไหมคะ พี่สาว
เอาละทุกคน การประชุมผู้ถือหุ้นในครั้งนี้ ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับผู้ที่จะสืบทอดกิจการของฉันคนต่อไป ฉันก็อยากจะให้หนูเบลเนี่ย
คุณปู่คะ หนูขอถอนตัวจากผู้สืบทอดในครั้งนี้ค่ะ
อะไรนะ
หาคนขายไก่มาหลอกปู่ ถือว่าเป็นแผนการที่ดี
นี่ อย่าบอกนะว่า พี่แอบสะกดรอยตามฉันนะ บอกมาเลยดีกว่าว่าพี่ต้องการอะไร
ฉันต้องการให้ยายตัวปลอมนั้นมันหายไป
แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี้ยฉันเป็นคนวางแผนเองมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอ
เฮ้ย นี่ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะปกป้องยายตัวปลอมนั่น ก็ได้ งั้นเธอก็ไปถอนตัวจากการเป็นผู้สืบทอดมรดกในครั้งนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ เรื่องถึงหูคุณปู่แน่ ปู่ครับ ในเมื่อเบลเขาขอถอนตัว ผู้สืบทอดก็คงต้องเป็นผมแล้วใช่ไหมครับ
มันเป็นเพราะอะไรหนูเบล แล้วหนูคิดดีแล้วเหรอ โอเค ถ้าอย่างนั้นวังผานายก็เป็นผู้บริหารคนต่อไปของ เจ ที พี Group กันแล้วกัน คงไม่มีใครคัดค้านเลยใช่ไหม
มีค่ะ ฉันขอคัดค้าน
นี่เธอมาที่นี่ได้ไงเนี่ย รีบกลับเดี๋ยวนี้เลย
หุ้นครึ่งหนึ่งเนี่ย ปู่ได้โอนให้ฉันเรียบร้อยแล้วค่ะ และในฐานะที่ฉันเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท เจ ที พี Group เนี่ย ฉันก็ย่อมมีสิทธิ์ออกเสียงในเรื่องนี้ด้วย
นี่เธอคิดว่าเธอเป็นใคร ถึงกล้าดีมาพูดกับฉันแบบนี้ คุณปู่ครับ เธอคนนี้เนี่ย เป็นแม่ค้าขายไก่ เบลเขาพามาหลอกคุณปู่นะครับ
พี่ผา ตอนพี่แปดขวบเนี่ย พี่เคยแกล้งหนู แล้วหนูก็ปาโคลนใส่หน้าพี่กลับ ส่วนตอนสิบเอ็ดขวบเนี่ย พี่เคยฉี่รดบนที่นอน แล้วพี่ก็อับอายขายขี้หน้าเขา ไม่ยอมออกจากบ้านเป็นอาทิตย์เลยอะจำได้ปะ ยังไม่พอนะคะ ตอนอายุสิบสามเนี่ย พี่ผาเคยแอบพาแอร์ออกจากบ้าน แล้วก็หลังจากนั้น
เงียบไปเลยนะ
ทำไมอะคะ พี่กลัวการกลับมาของน้องสาวคนนี้มากขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๊ะหรือว่าพี่อยากให้ฉันหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะ หรือที่เขาเรียกกันว่าพี่อยากกำจัดฉันออกไปจากชีวิตพี่ เพื่อที่พี่จะได้ฮุบสมบัติของปู่ไว้คนเดียวใช่ไหมคะ
นี่
แต่วังผา ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะเลวถึงขนาดนี้ไป ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้
ปู่ครับ
ไป ออกไป ฉันไล่แกออกไป เดี๋ยวนี้
เอ่อ คุณปู่คะ คือหนูอยากให้พี่เบลอะค่ะ เป็นผู้บริหารคนต่อไปของบริษัท เจ ที พี Group ค่ะคุณปู่
ได้สิ ปู่จะทำตามที่หลานรักของปู่บอกทุกอย่างเลย
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนะคะคุณปู่ นี่ เธอคือแอร์ตัวจริงงั้นเหรอ
พี่โดนฉันหลอกอีกแล้ว
หมายความว่า
ก็หมายความว่าฉันนี่แหละ แอร์ตัวจริง น้องสาวของพี่ไง แต่ดูเหมือนพี่ไม่ค่อยเชื่อเลยเนาะ งั้นเอางี้ ต้องใช้มุกนี้แหละ <coughs> เสียงนกกรุงหัวจุกมันริก
จกควิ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 กจอกจอกควิกกูลิติแกรดเสียงเด็กอยากเป็นเจ้าของนี่เธอคือแอร์ตัวจริงเหรอ?